แล้วเดี๋ยววันนี้นะกติกาวันนี้น้องบอลนะครับเดี๋ยวสวัสดี FC ก่อนครับน้องบอลนะครับ
สวัสดีครับ
เป็น ญาติมาจาก บางบัวทองนะครับ เป็นหลาน นะครับ วันนี้กติกาก็คือจะให้ บอลนะครับ โดยโจทย์มีอยู่ว่านะครับ เราจะทำไก่อบปี๊บนะครับ ไก่อบปี๊บแล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะทำเป็นต้มไก่ นะครับ กติกามีอยู่ว่า ให้บอลเนี่ยจับไก่ให้ได้2ตัว
ครับ
นะครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็คืออด
ครับผม
นะครับ
ครับ
ถ้าจับได้ถึงจะได้กินไก่
ครับผม
อ่ะไปลุย
ครับ
เห็นไก่ไหมไก่อยู่ตรงไหน
ครับ ไก่อยู่นี่ครับ
ไหน
นี่ครับ
ไหน นี่เดี๋ยวพี่จะหว่านอาหารก่อน
ครับ
เดี๋ยวพี่จะหว่านอาหารก่อนกุ๊ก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 
ครับอันนี้เป็ดครับ
นู่นไก่อยู่นู่นนู่นนู่นไก่อยู่นู่น เห็นไหมนู่นอ่ะไก่อ่ะ
เห็นครับผมเอาเลยนะครับ
ทำยังไงถึงจะได้เอา ทำยังไง
ครับ
เอาทำยังไง คือเด็กกรุงเทพไม่ค่อยรู้วิธีการจับไก่นะครับ ก็เลยฝึกให้จับไก่กันวันนี้
โอเคนะครับ
ดูนะครับ ดู
โอ้เป็ดพี่เยอะมากนะพี่
เอา
สุดยอดเลย
ให้จับไก่ครับไม่ใช่ให้จับเป็ด
ครับผม โอ้มันวิ่งหนีผม
เอ็ มอยู่ไหนให้มาช่วยดีกว่าดูท่า
ขออนุญาตได้ไหมพี่เอาคนผู้ช่วยหนึ่งอัตราหน่อย เพราะว่าผมล้อมไปแล้วมันหนอนย้อนหลังมาผม
ได้เอา
โอเคนะพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอช่วยหน่อยเร็ว
เอาช่วยมา
พี่เป็ดมีเป็นฝูงเลยไก่ไปไหนหมดเลยผมไม่เข้าใจอ่ะ
นี่เห็นไหม
ไม่ต้องเข้ามา
โน่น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 ไก่อยู่โน่น
ไปไหนพี่
ไหนข้าวอยู่ไหนข้าวเปลือก
จะได้ไหมครับเอาอยู่ไหนแล้วคนจับ
อันไหนข้าวเปลือกอยู่ไหน
อยู่นี่ครับผม โอ้พี่ยอมรับเลยว่าไก่แม่งหนีผมแล้วอ่ะ
เดี๋ยวจ้าหาข้าวเปลือกหวานก่อนเดี๋ยวไปเอาข้าวก่อน
ผมไม่ได้เมานะ
อ้าวไก่อยู่นี่ครับเอาได้ไม่ได้เอา ไอ้นี่เป็ดไม่ใช่ไก่ เอามันจะ เอารู้จักเป็ดกับไก่ไหมบอล
รู้พี่รู้
อันไหนเป็ดอันไหนไก่เอา
อันนี้เป็ดพี่อันนี้เป็ด
อันไหนไก่
แต่ผมก็รอก่อนนะพี่
เอา เอาได้ไหมเอาได้ไม่ได้เอาวุธพิษเอา
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เอา
พี่ได้มาพี่ได้มาพี่ได้มา
เอาไปถึงไหนแล้วคนจับไก่
อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น
เอาตอนนี้มีผู้ช่วยนะครับ มีเอ็มมาช่วยคนหนึ่งนะครับ
เอ็มนี่เอา ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะไปนู่นไหมมันนะ
เอา
เฮ้ย เนี่ยมุมแล้วมุมแล้วมุมแล้ว
เอา
มันนี่ลูกมัน
เออพี่ได้ไปฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นแหละ
โอ้โหมันเข้าท่อนี้เลย
เอาเป็นไงไก่อยู่ไหนแล้ว
มานี่ลูกมามานี่มานี่ ลูกลูกลูก
นะครับปล่อยให้เด็กกรุงเทพนะครับลองจับไก่ดูวันนี้ ลองให้เด็กกรุงเทพนะครับจับไก่ดูจะเป็นยังไง อ้าวพังไหมครับคอกไก่ผม อ้าว อ้าวมาไก่อยู่นี่อ้าวไปแล้ว
ไหน อ่ะ
อ้อมไปข้างหลังโน่นคนนึงอ้อมไปทางโน้น
ตอนนี้มีตัวช่วยแล้วครับน้องสุเชฟสุนะครับ
อยู่แถวนั้นแหละ
อ้าว
โอเค
เหมือนมันรู้แล้ว
ครับ
อยู่ไหนเอ็มอยู่ไหน มันเห็นกินบอ
เฮ้ยมันไม่
โอ้โดนข่วนหมดแล้วถูก
เอาเป็นไงบ้างเอามาสัมภาษณ์ดิ จับไก่ครั้งแรกในชีวิตเป็นยังไง
ครั้งแรกชีวิตผมก็โดนข่วนไม่เป็นไรครับแต่ผมก็จะพยายามครับผม สู้ต่อไปครับผม
โอเคไปสู้สู้ต่อ
ครับ
ดูสีหน้าแล้วจะ นี่อยู่นี่อยู่นี่
อ่ะไก่อยู่ไหน
อยู่หน้าเล้า
วางแผนที่ให้ใครวางแผน
วางแผนเอาเพ
ผู้นำตัวจริง
ผมว่าไป
สู่วางแผนที่ผู้นำตัวจริง
โอ้ยมันไปป่วนไก่ได้นะ
รอด ไม่ได้
โอ้ นี่มานี่มาใหม่เอามาเนี่ย
ไม่ได้
แป๊บนึงผมก็ต้องบอกว่า
มันรู้แล้วมันอยู่ไหนแล้วน่ะ มันรู้แล้ว
เอา เอ็มผมล่อไปแล้วนะเอ็มผมล่อไปแล้ว
ได้ไม่ได้ครับอันนี้3 คนนะครับ ดูที่ครับว่ายังไงครับ
ผมว่าเป็ดง่ายกว่านะครับผม
เอาแล้วไม่
เฮ้ยมันเข้าไอ้นี้แล้ว
กติกาคือไก่กติกาคือไก่
โอเคผม
อ้าวใครเป็นคนจับได้ครับ ใครเป็นคนจับได้ ใครเป็นคนจับได้ครับ
ผมจะไปแล้วผม
นี่เอาขอบคุณเมียซะขอบคุณ
ขอบคุณก่อน
ขอบคุณเมีย โอเคเยี่ยมมากไปหนึ่งตัวหนึ่งตัว
โอ้ยอย่าไปนี่มันขี้ใส่หรอก
พี่ขอบคุณครับผม
มันเป็นไรเนี่ย
ครับโอเคไป โอเค
ตัวหนึ่งใช่ไหมพี่
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
ครับสวัสดีค่ะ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 นี่กองเชียร์นะคะกองเชียร์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีอ่ะ
นี่ไก่ก็
เอาโอเคครับ
เอาอาหารไก่มาให้หน่อยค่ะ
ครับผมแป๊บนึงครับ ครับ
มันมีไข่อยู่อ่ะ
ฮะ
มันมีไข่อยู่ตัวหนึ่ง
ไข่เป็ด เอาดูรู้จักไข่เป็ดไหม
รู้จักครับผม
ไข่เป็ดสีอะไร
สีขาวครับ
โอเคไอ้นี่สีอะไรไข่สีอะไร
ไข่สีขาวครับ
สีขาวงั้นเป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่
ไข่เป็ดครับ
โอเค
ไอ้ตัวไปไหนวะ
เอ็มไม่มีแล้ว
ไปไหนไปไหนเอฟ
เดี๋ยว เอาไม่เกี่ยวอันนี้
ในเล้าไม่เกี่ยวในเล้าไม่เกี่ยว
มันเหลือกี่ตัวของพี่อ่ะ
มันมีอยู่สองตัวข้างนอกอ่ะ
แสดงว่าตัวนั้นเดี๋ยว
แสดงว่าไม่อยู่แล้วไปแล้ว โอเคสรุปที่
ได้ตัวเดียวครับ
สู้ไหมจะสู้ต่อไหม
ได้ตัวเดียวพี่เอาพักก่อนแล้วกัน
เอามา เอาเป็นไงบ้างความรู้สึกครั้งแรกในการ
ครับผมผมรู้สึกว่า
เหนื่อยครับ
เหนื่อย ผมไม่ได้ห่วงแล้วครับกิ่งไม้มันควรเพราะว่าในสวนของพี่ก็มีปลูกพริกปลูกมะนาวปลูกอะไรเงี้ยคือมันมีกิ่งไม้เราก็ตามอัธยาศัยครับบางทีก็โอเคครับผม
โอเค
ขอแค่นี้
ครับ
ก็ผมก็ขอฝากติดตามด้วยครับผม
ช่องอะไรครับ
ช่อง
ลุงพงษ์พากิน Channel ครับ
ลุงพงษ์พากิน Channel ครับผม ฝากติดตามด้วยครับอยู่ลพบุรีมีฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่ ฟาร์มกบ แบบบ้านๆนะครับผมขอบคุณคร
โอเคครัับสวัสดีครับขอบคุณน้องบอลมากเลย
บ จบข้อต่อไปครับผม ได้ไก่มาแล้วผมก็ จะก่อไฟ
ใครเป็นคนก่อเราหรือเอ็ม
เอ็มครับผม
เอาเราทำหน้าที่อะไร
ผมเป็นผู้ช่วยครับผม
โอเค
ครับผม
ช่วยทำอะไร
ครับผมช่วยก่อไฟครับ
ช่วย ก่อไฟ
ครับผม ทีนี้ ผม
ตอนนี้ก็เวลาผ่านไปกี่ชั่วโมงผ่านไปแล้ว
ครึ่งชั่วโมงได้พี่
ครึ่งชั่วโมงไฟติดแล้วเนาะ
ครับผม ครับ
ไฟติดเรามีหน้าที่อะไรนะ
หน้าที่ก่อไฟครับผม
ก่อไฟ
ครับ
ไอ้นี่ฝีมือเราใช่ไหมเนี่ย
ฝีมือเมียผมครับผมกับน้องผมครับ
ครับผมเราเป็นผู้ช่วยเนาะ
ครับผม
ตอนนี้ไฟก็เริ่มติดแล้วนะครับ
ครับผม
วันนี้เราจะ ในช่วงของฝึกวิชาลูกเสือเนาะ
ครับ
อันนี้ลูกเสือสามัญหรือสำรอง
สำรองครับผม
โอเค
สามัญไม่ไหวพี่อีกตัวหนึ่งไม่ได้ครับ
โอเคโอเค
ครับผมฝากติดตามช่องพี่ผมด้วยนะครับผม
ครับผมฝากไปแล้วฝากอีกใช่ไหมเนี่ย
ครับผมฝากอีกครับ
โอเค
กดไลค์ subscribe
โอเค
ครับผม
เดี๋ยวให้เด็กๆนะครับวันนี้ก็เป็นหลานๆนะครับมา
ครับผม
รวมญาติกันนะครับ ก็เลยให้คือเขาอยู่กรุงเทพเนาะด้วยสมัยเด็กเขาไม่ได้สัมผัสชีวิตแบบนี้เท่าไหร่ก็เลยฝึกให้ลอง
ครับ สนุกดีครับผม
การฝึก
ชีวิตเป็นบ้านครับ
การจับไก่จับอะไรเนาะวิถีบ้านๆ
ครับผมไม่อยู่เป็นบ้านครับ
เรามีอะไรเราก็กิน นะเขามาเป็นอาหารเนาะแต่นี้ก็
ครับผม
ให้น้องๆนะให้เด็กๆก่อไฟนิดนึง
ครับ
แล้วตอนนี้ก็ นะคนจับไก่ได้ก็ต้องมาทำถอนขนนะครับ ไอ้ผู้ช่วยไปไหนแล้วผู้ช่วยถอนขน เริ่มได้แล้ว
ไปละมาป่วนแล้วก็ไป
โอเคครับ
ป่วยมาเอาเอง
อันนี้ไก่จีหรืออะไรเนี่ยเรียกรวนขนไก่
เรา มันไม่ออกไง
เหรอ อ๋อเริ่มได้แล้วอันนี้เป็นไก่
อ้าวไอเดียไป
ไก่เริ่มเป็นนิโกแล้ว
ข้างหน้า เริ่มเป็นไก่นี่
ไอเดียมียัง
ก็จะ
ไอเดียมาเอาจากลุงนี่ลูก
โอเค ไก่มันจะไหม้ไป
เสร็จแล้วเนี่ย
ไปให้พี่ด้วย
โอเคได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเตรียมเครื่องหมักนะครับ ใส่กระเทียมไป แล้วก็ พริกไทยนะครับ เพิ่มความหอม เดี๋ยวโขลกไปก่อนนะครับ นะครับ น้ำตาลไปสักหน่อยนะครับ โขลกเลย ครับที่ขาดไม่ได้นะครับซอสของ มันซอสผักนะครับแต่ผมจะปรับมาใช้กับ ไก่อบปี๊บนะครับเป็นซอสอเนกประสงค์นะครับของแม่ตัวเองนะครับเบอร์โทรก็นี่ครับ0818514578นะครับของ พี่ต่อบอกกบสิงห์วิเลกับคุณก้อยนะครับ เราก็จะใส่ไปเลยนะครับ เราก็ใส่ไปเลย โอเคปรุงในครกไปเลยนะครับ ครับนี่ก็เป็น สูตรหมักแบบบ้านๆนะครับตามที่เรามีตามมีตามเกิดนะครับวันนี้ตะไคร้กับข่าน้ำท่วมนะครับ นี่เอาเป็นสูตรง่ายๆนะ
ใส่อะไรบ้างคะมีอะไรบ้าง
อ๋อเมื่อกี้ ตามที่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูเนาะเมื่อกี้ที่ถ่ายไปทีแรกครับ
ฝูงบินต่ำ
ครับผมไปตามเริ่มเยอะ นะครับ ซื้อเดี๋ยวนี่หนึ่งพื้นที่จำกัดมากครับไม่รู้วางอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับตรงนี้ อันนี้เราใส่ไปเลย นี่ครับทีนี้ เนี่ยเด็กก็ทานได้นะครับถ้าเราหมักแบบนี้ นะครับ แล้วก็ซอสอเนกประสงค์ เนี่ยสักหน่อยนะครับราดไปเลยนะครับราดอีกทีหนึ่ง ราดไปเลย นะครับ นี่เลยครับง่ายๆนะครับ นี่หมัก เครื่องในเนี่ยเราก็ใส่ไปเลยนะครับเพื่อจะได้เครื่องหมัก หอมซอสหมักมากเลยนะครับแล้วก็ตักลงน้ำเลยทีนี้ จริงๆไก่บ้านเนาะเขาก็จะมี กลิ่นเฉพาะตัวของเขาแล้วก็หอมอยู่แล้วนะครับไม่เหมือนไก่ตลาดอันนี้เป็นไก่เลี้ยงเองนะครับ
หอมกินผักกินทานนะกินเผาขน
นะครับ
ได้
คัด เรามาตั้งเลย นี่นะครับ กลับด้านผิดไม่มีใครทักเลย
ไม่มีใครทัก
นี่ตั้งแต่มันเอียงหน่อยนะ
โอเค
โค้งมา
มันเอียงได้เหรอ
จะเริ่ม
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยว
ไม่เวลาวางไก่อะพอมันหนักใช่ไหมมันจะโน้มลงอะดิ
อ๋อโอเคโอเค
ลกนี่ ไม่
นะครับ ก็อยู่ในขั้นตอน เตรียมนะครับ
ตรงได้อยู่
โอเคได้อยู่ใช่ไหม
ไม่เมื่อกี้ถ้ามันเอียงสวยแล้วสวยแล้วบอกได้คำเดียว
โอเค
ตอนนี้ก็
นี่ครับ
<laughs> นะครับอยู่ในขั้นตอนนะฮะตอนนี้
ทำไมเราไม่สวมก่อนเราค่อยเอา
ปึ๊บ
ขวดตั้งไปวะ
โอ้
นี่ครับ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้
ปี๊บปี๊บมาบอลปี๊บมา
อยู่ไหนพี่อยู่ไหนพี่ เดี๋ยวหยอกหยอก
ปี๊บปี๊บปี๊บไม่ใช่ฝา ปี๊บ ปี๊บไม่ใช่ฝา ครับครับ
ปี๊บแม่งมีรูสิ
ครับ
ว่าไง นะครับตอนนี้ก็รอปี๊บนะครับ
เอาครอบเอา
โอเค ปี๊บมาแล้ว
เล็งดีๆเอาลุ้นลุ้น
ไม่ใช่เนี่ย
ลุ้นดีๆไก่
อันนั้นฝาอันนั้นฝา
โอเคเราก็คอยเวลานะ
นะครับ
คอยปุ้ง
เด้งขึ้นระเบิด
นะครับตอนนี้ก็
ครับผม
อยู่ระหว่าง
กี่นาทีครับพี่
เรามาดูเรื่อยๆประมาณ15 นาที
โอเคครับผม
30
ครับนะครับก็ตอนนี้อยู่ในระหว่างรอนะครับรอในช่วงรอของการ
10 นาที15
ไก่อบปิ๊บนะครับ
ครับท่านผู้ชมลองดูครับ
ครับ
ครับ มาแล้ว
นี่ชิกกี้ได้แล้วนี่
ได้แล้วนะครับ
ดูน้ำดูน้ำเลย
ดูน้ำเห็นไหมพอดีเลย
ว้าว
สุดยอดไหมสุดยอดไหม
แต่หัวมันแดง
ครับ อะไรลูก
กำลังดีเลย พี่บอลด้วยพี่บอล
ครับอะไรลูก
กำลังสวยเลยครับท่านผู้ชมนะครับ
เวลาครับอ่ะตุเอาเลย ยกมาเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็มชิมก่อนรสชาติเป็นไง การหมักครั้งนี้เป็นไงอ่ะชิมเลยทั้งคู่อ่ะเอ็มมา
เอ็มชิม
อ่ะให้น้องเอ็มชิมครับ
มี
ฉีกเลยฉีกเลยเอาสุฉีกเลย นี่ เห็นไหมโอ้ เห็นไหม สุกดีมากเลยเนาะ ได้ป่ะ แต่มันร้อนใช่ไหมล่ะ
ร้อน
แต่ตั้งดีๆนะมันจะได้กินไหม <laughs> โต๊ะมีแล้วพวกเราก็ไม่วางเอาตรงนี้
นี่นะโต๊ะบ้านๆเลยนะ
นะ อ่ะเอ็มลองดู เอาเลยทั้งน่องแหละ ตับ เอาเดี๋ยว <laughs> เอามีดก่อนก็ได้
ช่วยละ
มันเป็นไก่บ้านมันจะเหนียวนิดนึงนี่อ่ะ
มันช้ำไก่มัน ไอ้นี่มันช้ำ
แล้วเลยรูดเหมือนหนังจีนเลยน่าจะอร่อยกว่าเอ็ม
ดูเนื้อนี่โอเคไหม
ดูดิ
สุก
นะ
ได้สุกแล้ว
นี่
หนังจีนหนังจีนเลยนะ ยังไงเข้าเครื่องไหม หมักแล้วเอาลงเตาเลยเป็นไง หมักแล้วเอาลง
หวานกำลังดี
หวานกำลังดีเนาะ
ได้
เออ อ่ะสูเป็นไงไหนทางนี้ตับครับ
ร้อนร้อน
ทางนี้เล่นตับครับ เอ็มกินหน้าอร่อยปะ เอ็มกินหน้าอร่อยปะ เป็นไงครับเป็นไงครับรสชาตินี้เป็นไงครับ
เยี่ยม
ครับเข้าเครื่องไว้เข้าเครื่องไงหมักเสร็จเอาใส่เตาเลยนะ
กำลังดีเนี่ย
กำลังดีอ่ะสุชิมดิเป็นไง เป็นไง โอเค เอาปิดช่องหน่อยปิดช่องหน่อย
ก็นะครับ ฝากช่อง ลุงพงษ์พากิน นะครับ
พาเที่ยว
ลุงพงษ์พากิน Channel ตกลงเป็น FC ตัวจริงหรือเปล่า
ลุงพงษ์พากิน
Channel
นะครับ ก็นี่เป็นไก่อบปี๊บนะครับที่เรา
เลี้ยงเอง
ใช่ครับเราเลี้ยงเรา
เพื่อเป็นอาหาร
นะครับนำมาเสนอให้ทุกท่านได้ชมนะครับนี่ครับมันก็ อร่อยดีนะครับกำลังดี
โอเค นี่นะ
อร่อยนะฮะเพราะว่า เหนียวนุ่ม นะฮะ
มันจะหนึบๆหน่อยเนาะ
ใช่ใช่
ไก่ ประมาณนี้ไก่บ้าน
หนังก็จะกรอบ
แม่บอกว่าให้พี่ปูแม่บอกให้พี่ปูชิมบ้าง
มาแล้ว
เอามีเซอร์ไพรส์ครับเชฟปูมามีเซอร์ไพรส์เอาเอ็มถือไปงั้นเลยช้าหมดอดนะครับ
ไปซื้อโซดาไปคุยเขารู้เรื่อง